มาแล้วนะครับ ตัวเดียววันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลมาวิเคราะห์ที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงยูโร 2025 นะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแข่งขันกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับกับคู่ของทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับเบลเยียมเนี่ยตกรอบแล้วนะครับแต่ว่าจะขอเล่นเพื่อศักดิ์ศรีครับส่วนโปรตุเกสเองยังพอมีหวังต้องชนะแล้วก็ลุ้นผลในอีกคู่หนึ่งถ้าชนะได้บวกกับสเปนช่วยอาจได้พากันเฮเข้ารอบนะครับโปรตุเกสเนี่ยเพิ่งยิงประตูแรกของทัวร์นาเมนต์มาได้นะครับแต่ว่ารูปเกมกับภาพรวมของเกมก่อนนั้นดูสู้ขึ้นเยอะเบลเยียมเกมรับเองหลุดบ่อยนะครับแพ้7จาก10นัดหลังสุดแต่แนวรุกเองยังมีทีเด็ดนะครับอย่างเทสลาวูเอิร์ธครับเกมนี้ขึ้นอยู่กับเกมรุกของโปรตุเกสเองนะครับถ้าจบคมกว่าก็มีสิทธิ์พลิกชนะได้เลยคืนนี้เรดแฟกเองจะไม่ปล่อยง่ายๆนะครับส่วนโปรตุเกสเองยังต้องเร่งแต่ว่ามีข้อแม้นะครับว่าจะต้องไม่พลาดเองด้วยก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ทำนายสกอร์ว่าโปรตุเกสจะเฉือนชนะคว้าชัยได้ที่2-1รอลุ้นผลอีกคู่ของสเปนกับอิตาลีนะครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับแล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ